ต่อไปทำอะไรตรงนี้บอยูจะให้คู่เกงเพื่อนนี่อาจจะนัด ช่วงเศร้าเป็นการทวนทา ย่ำมือแรงเป็นการแกะทาอย่างประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็ไปแบบนี้ไปก่อน4 โมงแรงแล้วก็สลับกับวงหนึ่งถ้าสมมติว่าวงหนึ่งมีซ้อม ช่วงบ่ายห้ากับซ้อมเฉพาะย่ำมาคืน ทุ่มหนึ่งอย่างประมาณนี้ เนาะเพราะว่าท่านในเล่งเอียงหลาย มีเวลาอยู่ค่อยๆเก็บไล่ผู้ชายแข็งแรงขึ้นเท่ แล้วบอกได้เลยว่านิวเจนเต้นทุกคนเนี่ยโคตรเท่เลยอีหลี เริ่มได้แล้วเนี่ยนางคิดว่าเต้นว่าเป็นเต้นได้เบิร์ดเนี่ย ปรบมือให้พี่ๆนิวเจนหน่อยครับ เลิศแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่กดรังสีมาน พิธีกรหนุ่มหล่อขี้เหล้าของเราอีกคนหนึ่งครับ จะเต้นให้เต้นด้วย เต้นแล้วลงมาแล้วก็จับผ้าแล้วก็ลงไปเปลี่ยนสุดขึ้นมาเต้นแล้วมาผ้าอีก เดี๋ยวหาวิธีให้
อันนี้ก็ทำการซ้อมแล้วแล้วนะคะพ่อแม่ อันนี้ก็ประชุมหลังซ้อมเสร็จ
<laughs> เพราะนั้นก็จะเต้นด้วยครับปรบมือครับทุกคน <laughs>
โห สุดยอด
เพราะนั้นบอกว่าจะช่วยเต้นช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรก <laughs> โอเคนะพ่อ นะแล้วก็บ่มีอย่างส่วนผู้หญิงก็ดีขึ้น ไล่ให้มันถอโม ซื้อหยังดอกฟังนี่ดอก ถ้าคิดว่าเจ้าของบ่ท่านเวลามาหอดกะบ่แม่นว่านางเล่นโทรศัพท์นางเซินให้พี่คนที่เขาเต้นเป็นเก็บทาเก็บไล่ให้เจ้าของ speed เจ้าของ ค่าตัว500 700ก็จริงแต่ถ้าเต้นแบบเนี้ยจ่ายแค่200พ่อไอ้บอกอีหลี เต้นง่อยก็ได้เงินตามง่อยแล้วสิบอกให้ ใครเต้นดีก็บวกค่าตัว ปีนี้ จะคัดคนที่เต้นเก่งสมมติว่า แถวหน้า700แถว2 600แถว3 500สิเป็นแบบนี้ค่าตัวบอกเลยมิฉะนั้นอัปเดตตัวเอง อยากได้เงินหลายก็อัปเดตเจ้าของเต้นง่อยก็ได้ตามง่อย มันแม่นว่าสันคณะกสิเต้นกินแห้งโมก็สิได้500 600 700สมโม มันก็ไม่ใช่ ถูกต้องบอ มิฉะนั้น up เจ้าของ up level เจ้าของเต้นว่าเป็นแต่ความพยายามและนู่นนี่นั่นของเจ้าของเฮ็ดให้มันเห็นเนี่ย คนจ่ายเงินก็ยังบอกเธอแล้วจ้างมาเต้นเนี่ยเต้นซ้ำนี่ติสิได้700สมูมันก็เป็นไปไม่ได้มิฉะนั้น up เจ้าของให้ดีที่สุด ไม่มีอะไรแล้วแต่ขอบคุณทุกคนที่ ตั้งใจ มีเพลงเข้ามาอีกหลายเพลง ปีนี้ หน่อยๆแคนๆผู้หญิงเป๊ะ ผู้ชายเป๊ะ เลิศจบ เนาะสู้ไปน้ำกันด้วยทุกคน ใครมีอะไรอีกไหมครับ
สู้
โซ่ไม่โซ่
สู้
แล้วถ้าสมมติว่าผู้ใดอยากขึ้นฉากขึ้นหยังเดี๋ยวสิเบิ้งพิจารณาอีกอย่างยกขึ้น วิจัยกัน เอาหลงซื้อยกพนะ
<laughs>
เขาช่วยได้มาก เนาะมีอะไรพี่นันมีอะไรไหมครับ
เนี่ยหนูมักลืมเซ็ตกล่องอีกแล้วโอ้ย
ไม่ได้ยินเลย โอเคครับปีนี้กำลังใจเราเยอะมากจริงๆทั้ง FC Support ทุกสิ่งทุกอย่างมิฉะนั้นก็ สู้ๆไปนับกันอ้าวไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านได้ครับ พรุ่งนี้4 โมงเย็นเหมือนเดิมก่อนนะเตง อ่ะเวียนใครเก็บขยะ มาเก็บด้วยโลก
เว้นผู้ใดวะ
ซอยกัน
มันนี่ว่าหยัง
เว้นผู้ใดวะ
วันพฤหัส เอ
เอ๊
เออ
ะ
วันนี้เวรหนูค่ะไม่ใช่เวรหมู เวรหนู
หนูเว้นวันอังคาร ฉันเว้นวันอังคาร
รอด อันบอกว่าแม่ก่อน
รอดล่ะ
เมมเต็มเด้อค่ะทายว่าได้ เมื่อวานค่ะ ไปลบออกกับทายได้ ลบเร็วทายบ่ฮอด8 นาทีจ้ะ
ในโทรศัพท์มีแต่หลัง <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอก อันนี้ก็คือพี่ๆวงหนึ่งก็มารอซ้อมต่อนะคะเพราะว่าเราซ้อมกัน ตอน1 ทุ่มนะคะเตง โอ้ยขั้นแขนไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้พี่ๆศิลปินวงหนึ่งนะคะที่มาออดิชั่นเนาะค่ะอันนี้พี่ชื่ออย่างก็
ชื่อฟิล์มครับ
พี่บีม
ฟิล์ม
พี่บอยอันนี้พี่อะไรคะ
พี่กุ๊กไก่
อันนี้พี่
หญิงค่ะ
พี่หมิง
หญิง
หญิงอ๋อขอบคุณครับน่ารักมากเลย อันนี้มาไหมบ่เนี่ย มาไหมบ่ค่ะ
มาไม่นะไม่นะไม่ครับผม
อ่ะชื่อยังคะพี่
ชื่อพี่เอ็มครับผม
พี่เอ็ม
เป็นบ้าเอามาไหม
<laughs>
อ๋อ
เป็นนักร้องที่เล่นตลกได้นิดหน่อยหรือเปล่า
ผมเล่นตลกได้นิดหน่อยนะครับแต่ตลกตลอด
มาจากจังหวัดใดครับ
มาจากจังหวัด เอาจังหวัดยูหรือว่าเอาจังหวัดใดครับผม
จังหวัดที่อยู่
บ้านเกิด
บ้านเกิด
บ้านเกิดเป็นคนละเอ็ดครับแต่ว่า
คนละเอ็ดอีกแล้ว
ไปอยู่ขอนแก่นครับผม
นี่ได้เนี่ยผู้ว่าเขมราช
ต่อไป
เอา
อีซื้ออีหยังครับผมเนี่ย
ชื่อฟิล์มครับ
ฟิล์มครับ เอา
สัมผัสแม่
อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ19ปีครับ
อายุ19ปีเขมราฐอยู่บ้านใด
เขมราฐผมอยู่บ้านปะติวครับ
ปะติวหัวจักหัวหน้าบ่
ปะติวขอนแก่น ฮู้จักครับหัวหน้า
เราอยู่หัวหน้า
อุ้ยใกล้กัน
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันครับ
เข้ามาเดียวกันอายุ19เนาะน้องฟิล์มจากอุบลนะครับบ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ
แต่ผู้นี้ขึ้นโอเคปะอันนี้
เฮ้เขาสอบเมื่อยเนาะ อันนี้ครับผมคนต่อไปครับพี่บอยบอก
พี่บอย แมนพี่บอย
อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ39ครับ
อายุ39 เอาหนาคือเด็กแท้หนาเด็กก็เธออีกได้แก้ม
39 โดนอีกแล้วช่วยด้วย
บอก มาจากจังหวัด
บ้านเกิดอยู่หนองบัวลำภูครับแต่ว่า
หนองบัวลำพูบ้านผาใส
มาแต่ขอนแก่นแต่ขอนแก่น
บ้านฟ้าใส
นี่ก็นักร้องแม่นบ่ครับนี่
อันนี้พี่
จาก พระสินางพระสินาง มาจากไสครับผม
อย่าบังเสียงอ้าว
ไม่ได้บัง
เป็นคนที่นี่ค่ะอยู่บ้านนี่ค่ะ
บันแพงเอา
ป๊าด
ไปรี่อยู่หม่องใดเขาจะสิมาอยู่นี่
เรียนหัวจะจบค่ะเรียนหัวจะมา
เรียกเขาจะจบ ป.3 จบทางไหนครับ
นาฏศิลป์ค่ะ
จบนาฏศิลป์แสดงว่าจบมหาลัยปริญญาตรีใช่ไหมครับผมอายุก็23 24 22โอเค
อย่าฝ่าไปไกลหลาย
จากบ้านแพง
ไม่
เอาบอกเขาคอยมาสัมผัสแยกตอนนี้เขามีคนหลายว่าท่านต่อไปครับผมชื่ออะไรครับผม
ต้องมองกล้องไหน
ต้องมองกล้องไหน
มองมาเลยมองมาเลย
มองกล้องคนพูดดีกว่าครับมองกล้องคนพูดดีกว่า
เออถูก
อายุเท่าไหร่ครับผม
ปีนี้19ย่าง20
19ยัง20เท่าเราเล
เป็นน้อง
ย
พันงามกว่า
เอาอยู่บ้านไหนครับ
บอเจ้าน่ะเท่า
อยู่น้ำพองค่ะ
น้ำพองสาวน้ำพองร่องไห่ขอนแก่นนะครับผมน้องอะไรนะ
ของแกน ขอนแก่น
น้องหญิงหญิงสิริวงศ์ค่ะ
น้องหญิงหญิง
คนที่พี่อุ๋งอิงบอกจะให้เอามาใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนั่งใกล้ๆกันนะสิถ่ายรูปร่วม
โอ้สวยมาก อ๋อใส่พูดแล้วป่ะดิ
เอาใจเนาะโป๊กคลิปเขาจะได้สวย
ใส่ละ ไอ้พูดนึงไปใส่ละเอาไปพูดแล้วโอ้ย
ไอ้นั่งไหนเนี่ยไอ้
ไอ้มานี่นะครับเจ๋ง
เออแล้วกันแล้วกันจังว่า เขามีเฟซกับมัน
ทุกคนมองกล้องมองกล้องคนพูดไม่ต้องมองกล้องคนถ่ายสื่อๆนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบนะครับเราก็จะพูดต่อนะครับ ยังไม่จบเพราะที่เรายังไม่ครบ8 นาที ไอ้
ครบแล้วเด้อไปแล้วเด้อขอบคุณพ่อพ่อแม่นะคะสวัสดีค่ะ